มอบความรัก มอบความรัก มอบความรักและเพื่อเธอเสมอ มอบความรักและเพื่อเธอเสมอ ฉันจับพุงเธอ จับให้ได้ ต้องมีพุง ฉันจับพุงเธอ เธอก็จับคางฉัน จับไปจับไปเธอฉันเรามาพบกันและจะไม่ชังเธอมอบความรัก มอบความรัก มอบความรักและเพื่อเธอเสมอ มอบความรักและเพื่อเธอเสมอ ฉันจับเข่าเธอ เขา จะกินทำไมล่ะ ฉันจับเข่าเธอเข่าเข่า ใครยังไม่จับนับหนึ่งนับสองมองเห็นด้านไหนใครไม่จับฉันจับเข่าเธอ เธอก็จับหลังฉัน จับไปจับไปเธอฉันเรามาพบกันและจะไม่ชังเธอมอบความรัก มอบความรักและเพื่อเธอเสมอ มอบความรักและเพื่อเธอเสมอ ฉันกอดเธอ ใครยังไม่กอดเนี่ยเขาจะแสดงความรักซึ่งกันและกัน ใครไม่กอดแสดงว่า ไม่มีความรักให้แก่กันตอนนี้ประเทศไทยเราต้องการความรัก ไม่ว่าจะฝักใฝ่ฝ่ายไหนทุกคนเกิดมาพื้นฐานของชีวิตทุกคนนั้นมีความรัก มีความเข้าใจ มีความเห็นอกเห็นใจบนพื้นฐานของความรัก Love you ใครยังไม่กอดหันหน้าเข้าหากันนี่คือความสุขที่ท่านผู้ปกครองมอบให้กับเราที่เรามาอยู่ค่ายพระแรมเราต้องการให้พวกเรานั้นรักกันนี่คือปณิธานนี่คือความตั้งใจของท่านผู้อำนวยการใหญ่ท่านอาจารย์บุญชูเดชรังสีและคณะวิทยากรทุกๆคนอยากให้พวกเรารักกันครับฉันกอดเธอคำว่ากอดนี่ดูแบบอาจารย์เป็ดงี้เขาไม่เรียกว่ากอดอันนั้นเขาเรียกว่าคล้องคอครับกอดยังไงฮะ นี่กอดแบบนี้ ใครยังไม่กอด ตอนนี้ประเทศชาติกำลังอยากให้ทุกคนนั้นหันหน้าเข้าหากันและกอดกันรักกันฉันกอดเธอ เธอก็จูบปากฉัน ลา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  ใครนั่งที่ช้าใครนั่งที่ช้าอีกอีก